สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอ รถบรรทุกหกล้อนะครับ Hino Mega เครื่องยนต์เป็น เจ โอ แปด ซี นะครับ เป็นของ Hino นะครับ เจ โอ แปด ซี Turbo Inter รถห้างนะครับ หัวมีแคป คัสซีสวยนะครับ สภาพเดิมๆ สินค้าคุณภาพนะครับ รถสวยมาก ช่วงล่างใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นปี ห้าสาม คัสซีใหญ่นะครับ คัสซีสวยมากครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียด ได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง หรือโทรไปที่ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตัวนี้สามารถวางกระบะได้ยาวถึง เจ็ดเมตรห้าสิบ นะครับ หรือจะวางตู้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ อเนกประสงค์นะครับ ได้หลายๆอย่าง หรือจะนำไปต่อดัมก็ได้นะครับ เป็นยางพันนะครับตัวนี้ ยางหกเส้นเป็นเรเดียนไม่มียางในนะครับ สวยๆพร้อมใช้นะครับ คัสซีไม่มีสนิมไม่มีบวมมีพองนะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆสวยๆนะครับ แอร์เย็น ตัวนี้ท่านสามารถวางกระบะได้ นำไปทำรถล่องก็วางได้ เจ็ดเมตรยี่สิบถึงเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ระบบเบรกเป็นชิปปี้นะครับ ของคู่ตัวของ Hino Mega นะครับ หัวมีแคปนะครับ นี่ครับเครื่อง เจ โอ แปด ซี Turbo Inter นะครับ น็อตล้อแปดตัวยางพันนะครับ หัวสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ภายในก็ครบนะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างสวยๆนะครับ วางกระบะได้ยาว เจ็ดเมตรยี่สิบ ถึง เจ็ดเมตรห้าสิบ นะครับ ลูกค้าช่อง YouTube ฝากกดติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ คลิปต่อๆไปท่านจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปรถ บรรทุกลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอ